ลายคนบ่นนะบอกโอ๊ยตกงานตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้ยังหางานไม่ได้เลยเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ
ครับ
วันนี้ดิฉันก็เลยมีทริคดีๆ มาแชร์กันค่ะ จะไปสัมภาษณ์งานอย่างไรให้ได้งานนะคะ ติดตามในทำได้ใช้เป็นเลยค่ะ โอ้โห เลื่อนฟีดดูนี่มีแต่เพื่อนหางานใหม่ บางคนบอกตกงานตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้ยังหางานใหม่ไม่เจอเลยก็มีนะคะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าตลาดแรงงานไทยเนี่ยกระทบอย่างหนักเลย แค่ปีที่แล้วนะปี 63 ตัวเลขของคนตกงานมากที่สุดในรอบ 11 ปี แน่นอนก็มาจากเรื่องโควิด เศรษฐกิจชะลอตัว มีการนำเอาเทคโนโลยีมาแทนแรงงานคน เราก็ต้องหางานใหม่ แต่สิ่งที่ท้าทายมากก็คือการไปสมัครงานไปสัมภาษณ์งานเนี่ยแหละค่ะ โดยเฉพาะในยุคที่ตอนนี้เนี่ยบริษัทต่างๆ เขาก็มองหาบุคลากรที่ตอบโจทย์กับบริษัทมากที่สุด การสมัครงานจึงเป็นด่านแรกที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้บัวจะมาแชร์เคล็ดลับ ว่าเราจะสมัครงานอย่างไรให้ได้งานกันค่ะ พี่แอฟค่ะ เป็นเจ้าของเพจ Crewabs เป็นเพจที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพ และการไกด์เรื่องของการสมัครงานหรือว่า Career Consultant นั่นเองนะคะ
ครูแอปเป็นลูกเรืออดีตลูกเรือมาก่อนนะคะ แล้วก็ แชร์ทริคการสมัครงานต่างๆ ให้กับน้องๆที่อยากจะไปสมัครแอร์โฮสเตสหรือว่าสจ๊วตเคยเป็นกรรมการคัดเลือกลูกเรือให้สายการบินต่างชาติ
เรามองหาคุณสมบัติอะไรในผู้ที่มาสมัครงานบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นงานบริการหรือว่าเป็นงานทางด้านไอทีหรืออะไรก็แล้วแต่คือต้องพูดภาษาคนรู้เรื่อง มีสัมพันธภาพที่ดีกับคนอื่น เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราไปทำงานกับคนอื่นนะคะแล้วเราสื่อสารคนไม่ได้หน้าบึ้งหรือว่าไม่เข้าร่วมสังคมเขาก็จะบอกเลยว่าคุณแอปไม่ต้องคัดเข้ามานะครับตัดได้เลยเรื่องของรูปลักษณ์แต่ว่าไม่ทุกงานแต่งตัวให้ดูรับแขกนิดนึงไม่ใช่รองเท้าแตะหนีบเวลาที่ไปสมัครงาน เราแต่งตัวแบบไม่เหมาะสม มันก็เป็นจุดที่ทำให้กรรมการเขาไม่อยากเลือกเข้าไปทำงานในองค์กรได้เหมือนกัน อย่างที่3เป็นเรื่องของภาษาค่ะ ภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่ครูแอปคิดว่าเด็กหลายคนนะคะติดมากที่สุดองค์กรในไทยเนี่ยค่ะจะระบุคะแนนโทอีกเอาไว้ ทำไม่ถึง
ถ้าภาษาอังกฤษไม่ได้อาจจะเป็นภาษาจีนก็ได้นะปัจจุบันนี้
ใช่ อันนั้นจะเป็นตัวเสริมมากกว่า เพราะว่าภาษาหลักยังไงก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษอยู่ดี
ใครอาจจะตกงานอยู่ใช้เวลาว่างตรงนี้แหละ ไปเรียนไปเพิ่มทักษะตัวเองด้านภาษาด้านการสื่อสารก็ดีเหมือนกันนะคะ สมมติโบจะไปสมัครงานกับพี่แอฟโบต้องเตรียมตอบคำถามอะไรบ้าง มีคำถามไหนที่โบโดนถามแน่ๆ
จุดอ่อนจุดแข็งเนี่ยส่วนตัวพี่จะไม่ค่อยไกด์เด็กเท่าไหร่เพราะการชมตัวเองหรืออวยตัวเองเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้ว ทุกคนจะมาตายเอาตรงจุดอ่อน
สมมติจะไปบอกแบบหนูขี้เกียจมากเลยอะค่ะ
เชื่อไหมว่ามีคนพูดแบบนี้พูดแย่กว่านี้อีกติดพนันมาก่อนขอยืมเงินแม่อะไรอย่างเงี้ยก่อนที่เราไปสมัครงานเราเตรียมตัวนิดนึงว่าเรื่องไหนที่มันควรพูดหรือไม่ควรพูดคือทุกคนมีจุดอ่อนอยู่แล้ว สิ่งที่กรรมการต้องการมองหาคือความเป็นตัวคุณ แล้วก็เมื่อคุณรู้จุดอ่อนของคุณแล้วเนี่ยคุณมีมุมมองยังไงกับจุดอ่อนนั้น พัฒนาอย่างไร ทำไมถึงอยากทำงานกับบริษัทเรา เหมือนมีคำถามพ่วงมาด้วยเสมอว่าเราทำไมเราต้องเลือกคุณ มันแสดงถึงความมุ่งมั่นของเราอะนะคะ ว่าทำไมเราถึงอยากทำกับเขา จริง ๆ แล้วการตอบคำถามสมัครงานมันเหมือนการมองมุมมองของเราต่อชีวิตด้วยค่ะ เมื่อเวลาที่เราทำงานจริง ๆ แล้วเนี่ยเราสามารถรับมือกับปัญหาได้มากแค่ไหน ไม่ใช่ก๊อปปี้คำตอบที่สวย ซึ่งเด็กๆส่วนใหญ่จะ search เอาในเน็ตอะแล้วก็ก๊อปไปตอบพี่ก็เลือกคนที่หน้าตาหรือส่วนสูงหรือเกรดไม่ดีกว่าหรอเพราะทุกคนก็ตอบเหมือนกันหมด
และอย่างเรซูเม่สำคัญด้วยไหมคะ
สำคัญ CV หรือ Resume ก็คือโบชัวในการขายตัวเราเอง เรามีประสบการณ์อะไรยังไงบ้าง ถ้าเราดูโบชัวแล้วมันไม่น่าสนใจ เราจะเรียกเขามา เราจะไปซื้อไหม
เกรดเอยประสบการณ์เอยสำคัญไหมคะ
สำหรับบางงานเกรดสำคัญ ถ้าเป็นเด็กจบใหม่นะคะ แสดงถึงความตั้งใจและความใส่ใจ ความมีระเบียบวินัย แต่คนที่เกรดไม่ดีไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้รับเลือกนะ เขาต้องถามคุณแน่นอนว่าทำไมเกรดได้เท่านี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนที่เกรดไม่เรียนไม่เก่งหรืออะไรแบบเนี้ยเราใช้พวกของกิจกรรม ต่างๆ เข้าไปช่วย การขายตัวเองสำคัญมาก ที่ทำให้คุณแตกต่างและโดดเด่น เวลาที่ตอบคำถามอย่าตอบอย่างเดียว คือตอบแล้วยกตัวอย่าง เราลองมองในมุมมองที่เราเป็นเจ้าของบริษัท คนแบบไหนที่จะทำให้เขารู้สึกว่าจ่ายเงินเราคุ้มค่าจ้าง ตอบแบบนั้น
ใครที่กำลังมองหางานใหม่อยู่นะคะ เร็วๆนี้วันที่ 26 ถึง 27 มีนา จะมีงานที่ทางกระทรวงแรงงานจัด Bangkok Job Fair 2021 ค่ะ ในงานก็จะมีผู้ประกอบการกว่า 40 แห่ง และมีตำแหน่งงานกว่า 5,000 อัตรามาเสนอด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะดึงเอาศักยภาพที่ตัวเองมีมาใช้ในการสมัครงาน แล้วก็ได้งานในฝันทุกคนแบบทำได้ใช้เป็นค่ะ